คลิปนี้นะคะ ครูพิกุลจะมาปลดล็อกให้สำหรับสายมู หรือคนที่ชอบนะคะ มู ชอบกราบไหว้ ชอบอธิษฐาน ชอบขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะทำไมคนอื่นเขาปังทำไมคนอื่นเขารุ่งทำไมคนอื่นเขารวยทำไมคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ แล้วทำไมเราถึงไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ปาฏิหาริย์ก็ไม่มี เจริญรุ่งเรืองก็ไม่เคยเจอ สิ่งดีๆก็ไม่เคยเจอ ความโชคดีก็ไม่เคยเจอ คลิปนี้ค่ะ ครูพิกุลจะปลดล็อกให้นะคะ ก่อนที่คุณจะไปมูอะไร ก่อนที่คุณจะไปกราบไหว้อะไร ก่อนที่จะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน กรุณา ศึกษา หาความรู้ ทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าความหมายหรือที่มาหรือประวัติหรืออะไรต่างๆ หาข้อมูลก่อนค่ะ มีความรู้แล้ว คุณจะต้องเชื่อด้วยค่ะ ความเชื่อจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ของการอธิษฐานจิตหรือการไปมูนะคะ ถ้าคุณปราศจากความเชื่อเสียแล้ว คุณไปมูเป็นพันที่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ จงศึกษาเรียนรู้และเชื่อ